ได้แล้วครับ นี่หน่อหนึ่งครับ ครับ เหลืออีกหน่อหนึ่งครับ ยังน้อยอยู่ครับ เอาเป็นแนวครับ เอาเป็นแนวเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ นี่กำลังขึ้นงามๆ เลยครับ นี่ เอาเป็นแนวครับ ครับ ครับ ตัวนี้ ครับ นี่หน่อใหญ่เลยครับ นี่ออกอีกแล้วครับ นี่หน่อแบบนี้คือหน่อนางดินครับ หน่อนางดินครับ นี่หน่อแบบนี้คือหน่อตีนเต่าครับ หน่อตีนเต่านะครับเด้อ นี่มันจะออกมาจากต้นมันนี่ แทงเข้ามาจังซี่คือหน่อตีนเต่าครับ ครับ หน่อตับเต่า หน่อตีนเต่า เพิ่นเอิ้นหน่อตับเต่า แต่ โอ้ อยู่ดีสองหน่อครับ เป็นหน่อใหญ่เลยครับนี่ ครับ นี่หน่อนี่กับหน่อกลางกอครับ แต่ถ้าเอาหน่อกลางกอก่อนนะครับเด้อครับ เพราะมันขึ้นมันสิเบียดครับ มันสิเบียดกลาง มันสิเบียดกอมันครับ มันสิเข้าไปยาก เอายากครับ ทำไอ้ภารกิจต่างๆ ยากครับ มาสิพาจับครับ หน่อกลางกอนะครับเด้อ นั่น ได้แล้วครับ นี่ครับ ได้แล้ว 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 จี้ หน่อใหญ่จังเลยครับ ครับ นี่ครับ ครับ ครับ หน่อใหม่ครับ มันเดี๋ยวจะสองหน่อครับ พอกินครับ อาจจะพอกินก่อนครับ ครับ สองหน่อนะครับเด้อครับ เดี๋ยวไปเอาอีกหน่อหนึ่งเลยครับ นี่ครับ สองหน่อครับ ครับ เดี๋ยวมีเรื่องดีๆ นำเสนอนะครับเด้อ สวัสดีครับ